วิงวอนเจ้าแม่นางนอน ช่วยที่โอ้ย แม่กูร้องแม่กูร้องว่าเขาขี้รถตีเลยรถตีเหรียญว่าเขาขี้เสียงกูเดี๋ยวนี้
มึงจะมาให้ผัวอีฮะ
นี่
เออ
ขอเสียงคนมากวนนะจ้า แม่มกูมาวังเว้งแต่ปฏิเทน
ฮะ
กูคือวังเว้งแต่สันดอก
เอาบ่มีติมาหัน
ปอพอห่วงพอหน่อย
โอ้สันขอเสียกระเทยนะคะ
เอาข้าวกัน
นั่นเองทั้งคุณ
อีห่ามึงกระเทยเราเอ็ดบ่ค่อยมีดอกกระเทยสุวรรณบ่มี
เตี้ย
เออติดทหารเหมือนแล้วทั้งนี่
พ่อแม่นไปหาตึกแย่เบิดตีกระเทยก็ได้
อุปา จังเลยมาเปรี้ยวแห้งแต่ค่ะ
ป้าดกูเซ็กซี่ตีแบม
บอมึงกุยนะแม่กลวย
มึงเขาบอกไปนะอีหามึง
ก่อนจะไปหนามานากูขอทวงเหมือนกันเนี่ย
เป็นยัง
ถ้าตาที่สมมันคือใครบอกหอยเสื้อรีเป็น
โดนนี่นะอีหาท่านใหม่ท่านใหม่
อี
เออแต่งตัวน้ำเทรนปีทุกมือนี่
ไปรับจ้างเกี่ยวเข่าที่ขนาดคือว่าเข่าเปลี่ยนแห้ง
อีหาก็แล้วเอาคืนเขาที่อันคืนเหล้าไม่ไม่ไม่สนใจกูเลยอีหามึงจะมาพูดว่าพี่อะไรทอ
เออ ไอ้หยัง
กูสิพาคนตัวไอ้แต้วไปใส่มือนี่
โอ้ยเด็กนี้เขาซา ว่ายาโมน่ะศักดิ์สิทธิ์คักแต่ยังว่าก็เลยสิพาสู่ไปขอพรคุณยาโมสันดอก
ไปขอพ่อยาบ่
เออแห่งไก่เลี้ยวตัวมืออื่นมือฮื้อนี่ตัว
เอออุ้ยไปขอพ่อยาบ่จะได้เพื่อตะกามาตะกามาแค่ที่เป็นพวงมาลัย
อีหาพวกมาไล่ไปหาซื้อต้นหากระตาเดี๋ยวไปพร้อมให้เดี๋ยวห่อของกินเมื่อน้ำ
เตี้ย
เออ
อุ้ยกินความคิดดีปานมาเนาะ
อัดคุ้มคืออย่างนี่ตัว มาเร็วๆมึงอยากยางห่างกันเด้อตอนยางต่อด่ากัน
อาแต้วเฮาเดินสิคะ เป็นยัง
กูว่างวิ่งห้องน้ำ
โอ้หน้าว่าไหลกับพ่อแยกกูวิน
มาเร็วๆหอดก้อนมูอธิษฐานก้อนมูเน่
ให้กูก้อนตีแบม
เออ
จังสี่ล่ะให้กูก้อนนี่ดีบัดที่แตกเข่าที่แตกเข่าก้อนกู
เอาไปบอกมึงอยากตื่นคำ
สาธุเด้อยาโมที่ศักดิ์สิทธิ์
กูสู้อีห่านใส่กูประคอซะบ่ มึงแอบเสียงหาพอเมื่อกี้ว่าตอนแอบยาโมหุยเราก็ไปกระเทยน่ะนะ
แต่ก็ต้องคือ
เบาเสียงปกติก็ได้ดอก
เสียงหนึ่งเสียงสองมันวะ
เออเบาเสียงหนึ่งก็เบาเสียงสองคือกระเทยทั้งร้อยเอ็ดลาย
เออ สาธุเด้อยาโมที่ศักดิ์สิทธิ์ เมื่อนี้ลูกหลานมาขอพรขอให้ลูกหลานค้าขายลำลำรวยๆในเด้อย่าเด้อถ้าเป็นดังคือกล่าวเบาลูกหลานที่จ้างคณะระเบียบประงานให้ย่าเบิงสันดี ได้ยินข่าวว่าพระเอกคณะนี้มี แต่คนหน้าในแดนสนียา
อีหำมึงนานาเนี่ยวัดพระเอกระเบียบ
อย่างอี เด็กคณะไหน
ว่านาใจเกินร้อยพุทธนานาเนี่ย
หัวหน้าใจเกินร้อย
เออคุณบอยสิริชัยผุดตัว
ป้าดหน้าไงปานั่นตีละนี่
แต่ไงไปไงเหรอเดินวัดนี่สิรับหนาแล้วไหนบอกกันจ้างมาลงอ่ะ
ก็บอกไปเนาะเอาขอขอ
ต่อไปคิ้วแบมตี
เออ
สาธุเด้อคุณยาโมเจ้าขา งวดสีมานี่สิมีสีติดปะเนาะเจ้าขา อย่าเอามาดูหลายซีนะซุ่มสื่อมันถูก และก็ฝากไปบอกผู้นอนอยู่ห่านพาเน่อย่ามีแต่ใส่ไหลถอดตื้มให้ในคาตู้นะตื้มให้ฉัน
ผู้ใดอยู่ห่านพระอีหำมึง
แม่นไผ่กับว่าเป็นเอกับเปีย
เอกเปีย
เออแล้วนี่เอียบนาทาแล้วถ้าขึ้นก็เฮ้านี่
มึงจะมาเหยียบหน้าร้ายมันคือป่าสลิด
อาทิว่าคือป่าจะมีแต่ไหนนะอีฮาจ้างเฮ้าเจ้าคอยนี่ใช้คำว่าท่าอยู่แต่ว่าสองเท่าต้องใช้คำว่าเอียบ
มึงตกข่าวเลยนี่
ตกข่าวเรื่องหยัง
ว้ายเมื่อวานเมื่อก่อนไล่สดไปหาหมอมาแล้วค่ะเมโซหน้าใสหน้าใสรอว่าฉัน
คือไปเศร้าอย่ามาไปโรงพยาบาลไปเห็นเมโสนาใส่ตัวพี่ตัวน้องกันน่ะไปรับยาเบาหวานค่ะ
เบาหวาน
เออ
เข้าใจผิดก็สั่น
อธิษฐานแม่แต้ว
สาธุ คุณยาโมที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งเมืองโคราช มื้อนี้ลูกสาวเมืองโคราชมากราบขอพรยา ขอให้ลูกประสบความสำเร็จ เขาไปเฮ็ดงานอยู่ในเมืองกรุงก็ขอให้ลูกได้เป็นนักร้องชื่อเสียงโด่งดังในเด้อสาธุ
ฮะ เป็นยังก่อน
เป็นนักร้องจ้ะ
โอ้ยอย่ามาเป็นนักร้องถอดแต้วมึงเคยชอบกระจกเบื้องหนังหนามึงจะเทียบอลเนี่ย
เออ
ลองเกี้ยวหงาให้ง่วงกูกับว่ามันเสียงว่าผ่านเพราะแย่งอยู่ที่อาแต่ว่าจะขอที่ว่าเป็นนักร้องวะนี่ไหมดีบ่ดีนะกูจะบอกเลยอย่าไปหาเปลี่ยนเมมึงเถ่าเพราะแย่งแล้วแล้วไปมึงไปดอกเสียกูนี่
แม่แหละเต้วเอ้ยไปเป็นนักร้องกันจักจะได้เป็นก็ได้เป็น
อืม
ดีบ่ดีกว่าก็จะได้เป็นนักร้องความเสียผัวผู้นี้กลับขึ้นมา
หัวให้ตัวพี่น้องทั้งบ้านมึงเห็นเบาควรคนดี
นี่หลังบ้านกูเลยเขาบอกเรียกคนที่หนึ่งอีหลี
อันแต่ไม่ถือว่าได้ซาวีเตอร์ไปเป็นนักร้องอยู่กรุงเทพนะจ๊ะ
พอจะทราบว่าอย่าง
ซาวีเตอร์ไปหาไปเกาหลีคนเดียว
นี่แล้วนี่แล้วน้องมันคัน
เอาแท็กซี่
เอาเท่าไหร่อีก
กูเห็นทางลานปลาเป้าทั้งพุ่นกูจะพาไปเห็นน้ำผู้เป้าทั้งพุ่นผู้เป้ากูว่าปลาเป้า
นี่ไปสั่นไปสั่นกูอยากเห็นผู้ว่าป่าเป้า
อันไปจะไปเป็นนักร้องน่ะนั่งหน้าซื่นตาใสอยู่
เออ
นี่นักร้องไงมึงว่าอาชีพนักร้องมันเป็นยากสักไหนมึงว่าว่ากูจะได้เป็นนักร้องมันโดนไปไหน มันเป็นกะลีขึ้นมาตูนี่เป็นหยัง ขอเสียงผู้ที่ถือเลขมือได้แล้ว คันว่าถือมือก็ซื้อต่อไปเด้อ
สู้ๆนะคะ
แม่จ๋าแม่มาพอดีเลย
มีเหลืองอีหยังบ่ลูกหลา
คือว่า
อ่ะ สิเว้าหยังให้แม่ฟังก็อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งอยู่นั่นล่ะ
แม่จ๋า
เออ
มื้อนี้แต่ว่าสิมาลาแม่เขาไปเฮ็ดงานอยู่ในกรุงเทพจ้าแม่
หา สิมาลาแม่ไปเฮ็ดงานอยู่ในกรุงเทพ ป้า มาบอกให้แม่คิดนำจะลูกหลาน สิไปจังได้ กรุงเทพกรุงไทยเนี่ยมันบ่แม่นไกลๆเด้ อีกอย่าง ลูกของแม่ก็โตคนเดียว ความรู้ยังก็บ่มีติดโตแม่แต่น้อยเดียว เขาสิบ่ต้มบ่ตัวซื่อๆติลูก
แม่จ๋าให้เตียวไปเฮ็ดตามความฝันเจ้าของซะเนาะแม่ เตียวอยากเป็นนักร้องจ้าแม่
หา อยากเป็นนักร้อง
แม่จ๋า มื้อใดที่เตียวประสบความสำเร็จได้เป็นนักร้องตามที่หวังไว้ เตียวสิเฝ้ากลับมาบ้านเฮาเฝ้ากลับมาหาแม่เด้อจ้าแม่
ลูกหลา ถ้าเป็นความใฝ่ฝันของลูก ความตั้งใจของลูกแม่ก็บอกว่า แต่แม่บ่มีหยังให้ นอกจากความฮักและความเป็นห่วง สาธุ แม่อยากโง่ จงปกปักรักษาลูกเต้า ที่สิไปทำงานอยู่กรุงเทพกรุงไทยให้เดินทางตลอดปลอดภัยให้ประสบความสำเร็จกลับมาในเด้อ สาธุ เออลูกหลาไปไปไปเตรียมกระเป๋าเสื้อผ้าแม่สิพาไปส่งรถ ไปกรุงเทพกรุงไทยกันละ
มาเร็วๆกล้วยมาเร็วๆอีห่ามึง
เออกูกำลังก้นมึงละแม่มึงจะงานเลี้ยวไหลอีห่าหำมึง
เอามันก็ไปย่างมาเร็วนักทักกูสนะ
กูไม่อยากบอกว่าขากูเหียน
แจ๊กอีหยังได้สนะ
เออ
ว่าที่ไปปลาหลวงพ่อก็ไม่ได้ปลาดอก
เป็นอย่างกูจะไม่ได้ป่า
แม่ค้าว่ากูผู้ใหญ่หดเลยมาขายให้กู
<laughs> พวกกระสมพวกอะไรอีห่ามึงแต่ว่าเว่ากับเว่าเนาะมึงกับว่าอีแต้วข้าโพดเนาะมึงบอกมันดีๆก็ได้
เอากูก็อยากบอกมันดีๆอยู่อันเตียนนะก็ด้วยความหวังดีไม่อยากให้มูไปลำบากอยู่กรุงเทพกรุงไทยก็ยังว่าเนาะหนนะ
แทนที่ถือว่าดีๆว่าวนๆมันก็เลยต้องตัดสินจำอยู่ตัว
อาจจะไปเป็นนักร้องนี่ยังเป็นนักร้องเสียงแต่ของพ่อเป็นปีดีๆพอดีเสียงมาสู่มึงสับกล้วย
กูคบมึงเกิดได้มึงเกิดแต่สี่ละอีห่ามึง
ถ้าบอกว่ามูกูไม่ยอมซ้ำเด็ดนี่
นี่แหละคนนี้กูคบมึงก็ได้
โดนๆมาหาพี่น้องทั้งนี้อากาศหนาวๆเมื่อบอกแอปเปิลเนี่ยเพิ่นฟังแน่
ผมแอปเปิลจะได้
มาจากไหนสั่น
แอปเปิลตัวน้อง
ไปเร็วๆคนมีผัวเป็นผู้สอนภาษาปากีสเนาะ
อังกฤษอังกฤษ
เออไปเร็วๆ
โอ๊ยมือนี่ไม่เซอร์ไพรส์นี่มือนี่
เสื้อผ้าอีหยังอีก
โดนโดนไม่ได้ร้อยเอ็ดเทีย
เออ
กล้วยไม่ได้มาสูตรเดียวนี่กล้วยมาสองสูตร
มาสองสูตร
เออเปลี่ยนสูตรแล้วนะสูตรแอนอรดีเขายังเปลี่ยนสูตรทั้งไว้ที่ใดกล้วยเดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนมาได้
อือ พี่น้องมามือนี้ก็จะคุ้มกระดอกกระเดียด
คุ้มคุ้มแล้วเนาะ
อูป้า อุ้ยกูเห็นแต่เขาหาฉายาให้ศิลปินกูได้ฉายาให้มึงแล้ว
ว่า
นางเอกสาวพุงย้วยน้องกล้วยตุลาน อุ้ยเห็นของน้ำหลายๆคือว่าขี่เนี่ยบอกค่ะ
ห้องน้ำมันปิดประตูว่าได้
อุ้ยใส่ออกขี่ที่ว่าแตกปูพุนตีนี่
เดี๋ยวความแข็ง
อุ้ยอยู่เนี่ยน่ะที่จะกองเอเลียอยู่เนาะ
มันก็แย่อยู่นะอีหัน
โอ้ยเร็วๆอือ
เอาได้หน่อยเนาะ ลมอ้า ลม ลมหนาวพัดห่วงข่าวกลับบ้านกลับบ้าน
ที่แรกเพิ่นมาสิว่ากราบดอกมึงลองขึ้นบนได้สิเมื่อ
เราไปอีห่า
ภาษานางเอกเก่าสิมาสู่นางเอกไม่แกะกองยังไง
ไผ่นางเอกไม่เดี๋ยวนี้
แบมกิษณี
ผู้ใดล่ะ
กูนี่เด้
บอกแม่ผู้ใดผู้ใด
ใช่ล่ะอุ้ยสองคน
ผู้ใด
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่ออฟด้วยนะคะมากับผู้ใดล่ะพี่ออฟ ขอบคุณพี่กรณ์ด้วยขอบคุณ
ค่ะ
ทุกคนด้วยนะคะจากร้านทองพุทธเท่าสาขากรุงเทพนะคะ
ค่ะ พี่หามึงจักทุกคนนะมึงเนาะ
ก็ต้องห่วงญาติหลายญาติไก่ประเด็กกันมา
คิ้วฉันได้ปะเนี่ย
ที่ว่าฉายาว่านางเอกคุณคือแหนมแบบกิษณีนะเจ๊
ที่ว่าขึ้นแหนจะเลยเนาะไปพ่อวัดใดลูกท่าหลายๆงานสแตกว่าสัน
เอาแค่
เอวลันปัดลันปัดลันปัดเอวลันปัดลันปัด เสียงแอวบันลัง เสียงดัง ดัง โอ้ยจับมือได้เด้อค่ะแต่ยายดึงเด้อแขนให้ด้วยอยู่ ป้าดเสียงมาดีทั้งคู่แท้
เออ
เขาไปเป็นนักร้องน้ำอีแต้วบอกว่าเขาสิรับเขาอยู่ดิ
นี่มันไม่ไปพ่อแห้งเหรอเจ๊
มันสิไปที่ไหนอยู่หันที่หามึงเดียวนี่รถสิมาหับมันน่ะจอดกินก้อยมั่วอยู่พูน
ยุใส่เดี๋ยวนี้
อะไรสินักตลาดพูนน่ะ
นี่แสดงว่าท่านอยู่เป็นบอ
อาท่านตอนนั้นพาไปเก็บของ
ไปสั่นไปไป
อีหามึงมึงจะได้มาคือปลาอันปลาท้องไข่แท้